แข้งอย่างนี้เลย
เออ
ตีเป็นแข้งเลย
คือเราซ้อมกระสอบไงเราซ้อมกระสอบกระสอบเนี่ย
ยอยอใครจะแน่กว่ากัน เอ้ยยอ
คือ
ก็กระสอบกระสอบ
เอ้ยยอ
เออมันมีกระสอบให้เจ้าจับ
เออเอาตรงนั้นเอาตรงนั้นให้มันสูญพันธุ์ไปเลยมันจะไม่ได้ไปไม่ต้องไปร่านกับใคร
เออ
เออตรงนั้นสำคัญ
ไม่ได้ทำอะไรนะผมแค่
เราออกกำลังกายเราออกกำลังกาย
จริงๆ จริงๆเนี่ย ก่อนที่จะออกนอกบ้านเนี่ยคุณควรที่จะมีกางเกงที่มันมีกุญแจล็อกนะ ผมเห็นเขาทำอยู่ ใส่กางเกงที่มันมีกุญแจล็อกอ่ะ
เออ
เออล็อกเอาไว้ เออโอ้เวลาปวดฉี่ทำไงเนาะ
ตายแล้วปวดขี้เลยวันนี้โอ้หอมไปทั้งราชอาณาจักร
เออมันน่าสมควรอยู่นะ
มันมีลม
ถ้าคุณเห็นพฤติกรรมแล้วคุณสมควรที่จะล็อกเอาไว้นะ
แล้วถ้าแบบนี้ก็กระสอบไง
<laughs> เออ
อืม
จัดหมัดเต็ม
อืม
เสร็จแน่คืนนี้
เจ็บหมัด
เจ็บหมัด
พี่น้องเอ้ย คุณมีแผนที่จะเอาน้องอีกไหมเนี่ย มีไหมมีแผนที่จะเลี้ยงเอาน้องเพิ่มไหม
ไม่ละพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว
น่าจะ พอแล้วเนาะ
ใช้เงินเยอะเด็กเดี๋ยวนี้ กว่าจะโตมาได้สักคนหนึ่งเนี่ยโอ้โห
นี่แหละท่านผู้ชม ไม่ง่ายเนาะ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
เออ
แต่ก็ไม่ยากแต่มีมันก็มีความสุขนะ
เออ
มันไม่ใช่ มีแล้วมันไม่ดีทั้งหมดหรอกมันก็มีดีไม่ดีในนั้นแหละ มันก็จะไม่สมบูรณ์ถ้ามันไม่มีลูกใช่ไหม
ได้แล้ว
หรือเปล่า
เหมือนพูดให้เราเลย
เสียงอ่อยเลย
เดี๋ยวผมจะรีบกลับบ้านก่อนนะถ้างั้น
ไม่ใช่
โอเค
มันบรรยากาศมันได้มากเลยนี่
ใช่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 
เออ
หน้านะ
มันน่าอยู่นะ
อ่า
ยายสีดาคุณยาย
สีดา สีดาจนตื่น
โอ้ไม่เห็นยายสีดานานแล้ว
ก็มา ถ่ายคลิป
อ่ะผมกลับบ้านจริงๆแล้วนะหลายคลิปแล้วว่าจะกลับบ้านนี่
คุณได้หลายคลิปแล้วบ้านผมเนี่ย
ตายแล้ว
ข้างหลังเรา
ยายสีดา คุณยาย ผมไปทางลัดดีกว่าดูเหมือนแบตผมจะไม่ถึงบ้าน เดี๋ยวถ้าผมโทรหาในรับสายด้วยนะ เพราะว่าแบตรถผมนี่มันบวม FC ล่าสุดไม่รู้มัน ที่ชาร์จมันเสียท่านผู้ชม ที่ชาร์จรถ นะครับมันเสีย มันไม่ตัดนะท่านผู้ชมมันชาร์จทั้งคืนเลยพี่น้องทำให้แบตบวมพี่น้องเอ้ย นะต้องซื้อที่ชาร์จใหม่แต่ว่าไม่ทันแล้วล่ะแบตบวมแล้วต้องซื้อแบตใหม่สวัสดีครับ โอ้ถอดเสื้อเลย นี่นะ ทำอะไรกันอยู่ ร้อนเหรอ โอ้บอกให้พ่อติดแอร์นะ โอเคไหม บอกให้พ่อติดแอร์ให้หนูหน่อย โอเคนะ เออ ไปเดินทางกลับนะท่านผู้ชม นี่นะคือสวนข้าวโพดนะท่านผู้ชม นี่คือสวนข้าวโพดล่าสุดได้มีการเก็บเกี่ยวข้าวโพดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ได้สักบาทพี่น้อง ตอนแรกว่าขายได้ 1,000 นะครับถ้าเกิน 1,000 นี่ยอมดมตูดหมาพี่น้องล่าสุดขายไม่ได้สักบาทเลย นะครับ โอเคครับผมก็ใครที่จะปลูกข้าวโพดนะฝากให้คิดนะฮะ ถ้าปลูกย่อยๆอย่าไปปลูกนะพี่น้องเอ้ยถ้าปลูกแล้วต้องเอาจริงนะพี่น้อง นะครับโอเคครับเดินทางกลับพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ